สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะไปตามล่าหาเห็ดระโงก ได้ข่าวว่าเห็ดระโงกออกเยอะนะคะ เราวันนี้เรามาที่โคกบ้าน โคกบ้านอะไรยาย
บ้านกุดก้อยนะ
เออ โคกบ้านกุจกอยนะคะ
อาสวานี่หมู่สิบเจ็ด
เออหมู่สิบเจ็ดเนาะบ้านของญาติญาติกันเลยนะนาญาติญาติขอดูเห็ดยายก่อนยายไปหาแต่เช้าเนาะ
เออ เออ ไปหาที่บ่ได้ได้สำนี้นะ
ได้สำนีโอเห็ดปวก
เออ ใหญ่ เออเห็ดปวกเห็ดละโงก
เห็ดระโงกขาว
เออ
อ่ะเดี๋ยวเรา ไปตามล่าหาเห็ดนะคะขออนุญาตถ่ายนะคะคุณยาย
เออ
เอาไปตามล่าหาเห็ดระโงกค่ะวันนี้
เออเอาไปฉัน
นะคะ ติดตามชมนะคะมันจะได้บอ <laughs> ค่ะ ได้บอไทยไปแต่เศร้า
เออบ่มีพี่ช้างเฮ็ดเท่านี่นี่
ไซไซเบิ่งดู เอา
มันสิมีเฮ็ดพี่ช้าง
เฮาสิได้บ่ซะมื้อนี้ปอ
จังแล้ว
เอาไปเห็ดสปอ <laughs> ไปเราตามล่าหาเห็ดระโงก <laughs> ขึ้นอยู่กับดวง เอาว่างเลยตะกร้า เออแข่งแบ่งอัน
เอามามามาเอามือออก
แข่งกันขี่หลังหรือเอาไป อุ้ยวันนี้เรามีดาราเยอะนะมีนักแสดงเยอะ เด็กชายกัดแล้วก็เด็กชายกุมภานะครับวันนี้เป็นพระเอก
เออได้หลายและมันนี้นะ
<laughs> เอา มันก็ขึ้นอยู่กับดวงนะ ขึ้นอยู่กับดวงนะ
เฮ้ยบ่แม่นเห็ดละโงกเฮ้ยคอยไปเบิ่งแม่เฮ้ยเห็ดอะไรคุณหมอดูสิ
น่าน น่าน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 
เห็ดอีหยัง
เห็ดอะไรเห็ดอะไร ไม่ใช่ละโงกเดี๋ยวดูก่อน
มันกินได้ไหม ก้อยเบลูนไหม
เปื่อยหมดแล้ว
เห็ดยังคุณหมอ
ไม่รู้เห็ดอะไรกินบ่ได้ดอก ดูแล้ว เอาสามดอกแรกกินไม่ได้ผ่าน เจอแล้วพี่น้อง จ้าจ้าเจอเห็ดปวกแล้วครับ นี่เห็ดปวกดอกแรกวันนี้ ออกจากบ้านมาก็เจอเลยหนึ่งดอก สองดอก เจออะไรคุณยาย โอ้โหเดี๋ยวนะ ท่านผู้ชมลอดหัวก่อน นั่นดอกอะไร นี่ดอกอะไรเขาเรียกอะไรคะนี่ พี่น้อง
นี่นี่ทำนี่เรา ไปกินเราเลาะก่อนให้ยายเก็บอยู่นี่แหละ
ไปเลย
เดี๋ยวฉันค่อยเลาะก่อนนะ
จะไปหาเผื่อเลย
มามาเร็ว
พี่น้องเห็ดปวกตาบ
เดี๋ยวขี่หลัง
อันนี้เห็ดอวัยวะเพศฟาน พี่น้องคะคือโชคดีแท้เมื่อนี่ เจอเห็ดปวก อยากบานแล้ว
ได้ฮือมันเฮ็ดละโงกเอิ้นหมอก่อน
สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก ยายเปื่อยๆเอาไหมหรือปล่อยให้มันเป็นสปอร์อยู่ตรงนี้ ถ้ามันเปื่อยก็ไม่เอาเนาะ ขอใบไม้หน่อยด้วยจ้ะ เห็ดปวกจ้ะ มีแต่ห้อยคนเขี่ยพี่น้อง เขี่ยคุจุกคุเจเฮาสิได้ยี่บ่ เมื่อวานนี่คือกันอยู่หน้าห้วยแดงนะโอ้ย ห้อยคนเขี่ยนะเขี่ยคู่กอคู่นั่นรถ แต่ก็ยังเหลือให้เราอยู่เมื่อวาน วันนี้ก็มาดูนะคะเราจะโชคดีไหม ไปต่อค่ะพี่น้อง ดอกแรกของวันนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ สวยๆ อ้าว แหกมานแหกมาน พี่น้องคะเจอไข่ระโงกค่ะ ไข่ระโงกค่ะ
ส่วนมากมันจะออกติดกับถนนคนแบบนี้ได้คุณหมอใช้ละเจ้าเดี๋ยวนี้
เห็ด เดี๋ยวเอาเห็ดปวกก่อน
เอ้าหมอก็คือเห็นแต่เห็ดปวกอีนาย
เนาะ แวบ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 ไกลๆโอ้ยเพื่อสิเห็นแต่ละดอก <laughs> ทนุถนอมก็เด้อ นางเอกเด้อเนี่ย อือหือ คอหอมก็เด้อ หอมจริงๆเลยค่ะพี่น้องดอกที่สองของวันนี้ เหลืองแวบๆ ได้ยินจ้า จ้า บานแล้วค่ะพี่น้องดอกนี้ เหลืองงามงาม คือบ่มีหมู่คือคือออกผู้เดียวจุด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  เสียดายเนาะ บานแล้วโอ้สองดอก ไปทางใดแบบนี้
กลับบ่คะ
อือหือมันยังอันนี้ เหลืองเหลือง เห็ดอวัยวะฟ้านอันนี้นะ หึลือละโงก
บ่แม่นแล้วเนาะ
โอ้แม่น บ้านคอยเอื้อนหำฟานนะก้อยเอื้อน
ค่ะแม่น ออกบ่คะคุณหมอ
บ่แม่นภาษา ไม่ใช่ภาษาไม่สุภาพนะ <laughs> มีมีไข่เดียว ดอกแดงแดง ป้านานๆเจอดอกที่ด้วยค่ะมื้อนี้พี่น้อง คนหาหลายหลาย เปิดคุพุ่ม โอ้ย่างมาตั้งไก่พี่น้อง เพิ่งจะเจอไข่ระโงก นี่ เต็มกอบเต็มกำหนึ่งไข่ สองไข่สามไข่ อืมไข่แน่พอมีแหง พอมีแหงพี่น้องสามไข่ อันนี้ไข่น้อยๆอยู่ในดิน เอาสามไข่ ไข่ที่สี่อุ้ย เบิ่งพี่น้องเพิ่นละเพิ่นออกเพิ่นละ ทายจ้า เออเพิ่นละเพิ่นออกในอันนี้เนาะก้อย จิ้มเอาในอันโกนไม้เลยได้นี่ไข่นี่นะ อุ้ยสุดยอด อืม ปุ้ยไข่สุดยอดพี่น้อง อยู่ในโกนไม้ เห็ดน้ำหมาก เพื่อนคือเท่าแท้เอาไว้ซะเป็นสปอ โอ้ขาวงามเห็ดดิน พี่น้องจ๋า มันคืออะไร คะ มันคือปวกตาบ อือ ขอถ่ายชัดๆหน่อยนะ เอาใส่กระตาให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยอือหือ แต่ละดอก อือหือ พี่น้องถ่ายให้เบิ่งกูเด้อ โอ้ยสุกดีสุกดีสุกดี ตรงนู้นอีก อือหือ อ่ะขอนั่งถ่ายให้ดูกัน สองดอก มันต้องจิ้มเนาะเพราะต้องเอารากมันด้วย
มีแมง
สามดอกเอาดอกใหญ่ๆก่อน โอ้โห
นี่ค่ะ
วาสนาอีนางน้อย บอกว่าอีนางน้อยแล้ว <laughs> วาสนาพยาบาลเท่าเอ้ย นึกว่าสิบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้ ละโงกกับเขาเจ้าก็ปืดคักคู่อันซอกคู่จอกคู่แจ พี่น้องให้เป็นชัดๆโอ้โหปิ้งตาบเนาะ ปิ้งป่นไหม ปลาสิเต็มกระตาละสามสี่ดอก เฮาเฮาเฮาลกเลยได้บ่เฮาเฮาดึงได้หรือบ่
ได้ค่ะ มันขึ้นง่ายอยู่
มันมัน มันขึ้นอยู่แล้วเพราะมันอันนั้นแล้วเนาะ มันใหญ่แล้ว
เห็นเมื่อวานคือสิบ่ดีงาม
โอ้โห ดอกนี้ เอา หาแบบนี้มันก็บ่เมื่อยแล้วคันเห็นแบบนี้ เอาปาดตีนมันเลยให้มันเป็นสปอร์อยู่นี่ โอ้ยเอา อืม อันอันนาง่ายอยู่เอาง่ายอยู่มันมันใหญ่ละ อันนี้เฮ็ดอันนี้พ่อมากมากเด้อก้อย เอามาบี้บี้แล้วจี้เรามักมากเลยพ่อสมัยเรายังอยู่ เห็ดหำฟานเออโอ้ไม่ได้ก้อยโอ้ได้อยู่ ห่านหากมันหากมันรุดได้ เอาดอกง่ายๆตัวนี้ดีกว่า
มันเคยออกเลย
มันก็จะออกละที่ตรงไหนมันเคยออกแต่หลังสวนสีไร่น่ะยังไม่เห็น
แถวนี้
แต่ก่อนโอ้ยออกเป็นฝูง อันจุ่ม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 ฮะนะ ป้าพี่น้อง
ทางนี้คุณหมอถ่ายแล้วไหมคะ
อืม
ทางพี่
เต็มกระตาแล้วอู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยว
ทางพี่มีแต่ดอกงาม
มาเดี๋ยวโอเคเอาจะเอาดอกน้อยๆฮะเด้อ
นี่นำ ค่ะ
เอาสิเอาดอกใหญ่ๆนี่มันเอาง่าย โอ้พี่น้อง ขออภัยในความ เบิกบานของดอกเห็ด ให้เบิ่งกันเด้อ เบิ่งก่อนดอกใหญ่ๆปิ้งค่ะปิ้ง อยากได้ตีนมันได้นี่ เนี่ย เห็ดเห็ดปวกนี่มันแซบน้ำตีนเห็ดแซบน้ำโคลนเขาถึงเรียกเห็ดโคลน โอ้ว้าว
ขึ้นหอ
ขึ้นนี่
หอ
เอาอยู่บ่เท่าๆแบบนี้นี่
บ่เอาก็ได้
ให้มันเป็นแข็งอยู่นะ ปิ้ง เอาโลดยายเราหมัก เท่าๆยายมูลหมัก โอ้
มันก็บ่ได้เผาเลยค่ะ แค่อันปลูกเจาะค่ะ
ใช่ปวกมันยังแข็งอยู่ดอกมันปวกเจาะตีนมัน ฉันสิว่าเห็ดปวกเนาะมันอยู่กับปวก นี่ อ้าว สาม สี่ห้าหกจุ่มนี่ เอาจะตัดตีนเอาสิลกให้ อืม เอาออกเอาสปอร์มันออกขูดขูด ต้องเรียกเท้าเนาะ <laughs> เท้าเห็ด พูดตีนพูดไม่สุภาพเลยนะคุณหมอตุ้มเนี่ย โอ้ อันนี้ตีนเปื่อยพอดีเอาปิดสปอร์เดี๋ยวไปเอาตรงนู้นก่อนสองดอก พี่น้องจ๋าเต็มกระตา เดี๋ยวเด้อ มาเอาตรงนี้ก่อน สองดอก เห็ดปวกตาบ เมดแบบนี้ คันมีจอมปลวกก็มีเห็ดปวก เพิ่นคือออกผู้เดียวอันนี้อ๋อ หรือหมู่ยังบ่ออก นี่เห็ดปวกตีนใหญ่ๆนี่ อันนี้คือออกผู้เดียว พี่น้องเอาในโพนเดียวเมื่อกี้นี้เต็มกระตาเลย มีกำลังใจในการหาเห็ดต่อไปค่ะ พี่น้องเอ้ยเพิ่นคือมารีออกในนี้ ออกผู้เดียวอีก ย่านคนเห็นบ่ มีหมู่นะกว่าจัก สี่ห้าดอก อืมตัว สวย โอ้ยมีแรงแล้วพี่น้อง เหงื่อเต็มเลย ได้ออกกำลังกายได้เห็ดด้วยมีความสุขที่สุดเลย งามงาม พี่น้อง ฝูงเห็ด อวัยวะเพศฟาน สองสาม สี่ห้า หก เจ็ด เจ็ดไข่ งามงามปวกค่ะออกกลางเดิน โอ้ตีนเพิ่นรุด ดอกหลุด เพาะฝ้ายก็เอาพี่น้อง เพาะฝ้าย เพาะฝ้ายเพาะฝ้าย หนึ่งกำ งามงาม
ปอ
สรุปเห็ดวันนี้ค่ะพี่น้องโอ้ย
คือมาให้แต่ละแมทเนาะ
ปอ เออทำได้เมื่อวานนี่พอดี
หนึ่งกระตา
คามันแต่ละใหญ่
งาม
ถ้าเมื่อวานนี่สิพอดีเลยแต่อันนี้กับปิ้งยาย
เออ เออ
โอ้โหถูกใจยายมูล
เออปิ้ง คุณหมอเห็นจากดอกนี่
เห็นประมาณ <laughs>
ไอ้ก้อยมันมานได้มันเคยหา
เออเจ้าของพื้นที่เนาะ
เออ
ก็เหมือนเราไปหานากระต่ายนะเราจะมานมากเลย
เออ
อันนี้รู้รู้แหล่งเอาไง
อืม
เห็นละโงกแยกไว้ยาย นี่มาทางนี้โอ้ยละโงกก็สวยอยู่นะ เนี่ย แต่ว่าเขาก็ ออกไม่เยอะ
อืม โอ้ไอ้ก้อยได้เมื่อวานนี่เด้
นี่
เอาบ่สิเอาให้ไอ้ก้อยโอนเข้าโทรศัพท์เจ้าอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเลือกเห็ดก่อนยาย
เอานี่เด้
เดี๋ยวค่อยส่งเข้าเดี๋ยวเอาเบอร์มือก่อน
อันพวกนั้นเห็ดมันนะ
อืม
ปวกเมื่อกี้นี้นะโอ้ย
ตอนแรกเห็นเห็ดเห็นอันเห็ดดินเลยย่างไปหาเห็ดดินอ้าวหอมเห็ดปวกแท้
ได้ไหม
เห็ดดินหนึ่งดอกเพิ่นว่ามาแล้วคุณหมอมาเอาเพิ่นว่า ไปเห็นโอ้ยายบานเต็มโพน
แบบยัง คือเราเห็นเล็กๆหันเลยเนาะไอ้เล็กๆหันกันหลาย
จ้ะ เต็มกระตาเลยอ่ะ
แต่มันเท่าแล้วเมื่อวานนี่พอดีงามนี่นี่เห็นบ่นี่
ใช่ใช่แต่ว่ามันก็ปิ้งก็อร่อยอยู่
อันนี้อันนี้เราเห็นอันแรกแล้วนี่นะ
แมนแมน <laughs> อันเล็กๆนะ
เออมันเท่าแล้วที่ดงเอาไปมะนะ
ดอกไหนกินไม่ได้แล้วก็ไปทำสปอร์
ได้เขาปิ้งตำหมด
สรุปเห็ดวันนี้นะคะหนึ่งถาดเช่นเดิมค่ะส่วนมากเราจะได้เป็นปวกตาบนะคะ ละโงกก็ได้ประมาณนี้ค่ะ
แม่ชู่ว่า
เพราะว่าคนก็หาเยอะนะคะเขาก็ก้านเอากลางคืน
คือก็เบะ เบะเบะเบะช่วยนึงมือมือเด้อ
เรามาตอนกลางวันก็
เจอหิกวยเทมลำไยเบะเนาะ
มานำ หลังเขาเนาะก็ได้ประมาณนี้นะคะ
ชะไงชะไง
เขียนงก
สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้แค่นี้นะคะ
ชะไงมาเอาไปอีลำไยอี อีฟนวูสมะ
มีความสุขมากค่ะเบื้องเหือค่ะพี่น้อง
อีฟนวูตัวอีอีตัวอันวูลำไย
ผ่านพ้นภาวะวิกฤตไปด้วยกันนะคะ กำลังระบาดใช้ชีวิต New Normal อยู่หมอๆแม่แม่หาเฮ็ดอยู่แบบนี้ละค่ะแบบ หมอตุ้มนี่แหละจังปลอดภัยนะคะ สำหรับวันนี้ก็
สบู่มันจะปั่นมือมือแบบเนี้ย
ห่วงใยทุกๆทท่านผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะ
ระบบสนจะสบู่ไปเจ้าเก็บมือเลย
ขอให้ทุกท่านมีความสุข
ฮะปุ๊บกินนี่
ชมคลิปหาเห็ดของยายตุ้มชาแนลแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเห็ดธรรมชาติ
อันในโรงพยาบาล
ระบือมืออีมูโจะได้
ค่ะ รักทุกคนนะคะ
ระบือมืออีโจะโจะได้
คลิปนี้ก็สวัสดี ที่
เออแล้วปุ๊บตัว
เห็ดวันนี้ค่ะ ก็สวัสดีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ